สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ดูอยู่ตอนนี้ด้วย วันนี้เราบันทึกเรื่องราวเอาไว้ณเวลาตอนนี้เนี่ยคือตอน ตีห้าพอดี ตั้งแต่เมื่อวานจนถึงตอนนี้เนี่ยเรายัง ไม่ได้นอนเลย เนื่องจากว่า สัตว์เลี้ยงของเราตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็น sugar glider เนี่ย ก็ได้ เสียชีวิตไปเมื่อ น่าจะไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมานะ ขออนุญาตเก็บไว้เป็นบันทึกความทรงจำซึ่งจริงๆแล้วหลายๆคนที่เข้ามาดูก็อาจจะไม่รู้สึกว่า ต้องมานั่งฟังอะไรแบบนี้ก็ได้ แต่ว่าวันนี้เรามีเรื่องที่อยากจะบอกว่าการเสียชีวิตของสัตว์เลี้ยงเราวันนี้เนี่ยมัน มันสอนอะไรให้กับเราได้ คลิปนี้คลิปนี้เราเอ่ออาจจะไม่ตัดด้วยนะ ก็คือขอพูดไปถ้าพูดวกวนไปต้องขอโทษด้วย ตอนนี้มันตีห้าจริงๆ เริ่มต้นจากเมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบเลี้ยงกระต่ายเลี้ยงอะไรประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้คิดว่าจะวันหนึ่งจะมาเลี้ยง sugar glider เพราะว่าค่อนข้างจะไกลตัวพอสมควรถ้าเทียบกับ สัตว์อื่นๆที่คนทั่วๆไปเขาจะเลี้ยงกัน เช่นน้องหมาน้องแมว นะ เราเชื่อว่า คนที่อยู่ในเหตุการณ์นี้หลายๆคนน่าจะได้เข้ามาดูอยู่แล้ว ก็เลยขออนุญาตพูดถึงนิดหน่อย เอ่อ sugar glider ตัวนี้เนี่ยเราตั้งชื่อว่า น้อง หลายๆคนก็ชอบถามว่า ทำไมถึงตั้งชื่อว่าน้อง คือเนื่องจากว่าตอนนั้นเรา เลิกเพิ่งเลิกกับแฟนไป เพิ่งเลิกกับแฟนไป แฟนเราก็คบกันมาประมาณสัก สิบเอ็ดปีได้ พอเราเลิกกับแฟนปุ๊บเนี่ย นั่นหรือว่าช่วงนั้นช่วงนั้นยังไม่เลิกสักทีเดียวหรอก แต่กำลังกำลังจะเลิกละ ก็ ไปเอาสัตว์เลี้ยงตัวนี้มา เพราะว่า น้องคนหนึ่งแนะนำว่าสัตว์ตัวนี้เนี่ยมันติดคนนะ มัน ชอบเล่นกับคนอยู่กับคนเกาะติดคนอะไรเงี้ย สุดท้ายเราก็โอเค เลือก sugar glider มา แล้วก็ได้เจ้าตัวนี้มาละ ชื่อว่าน้อง ก็ขออนุญาตเรียกว่าน้องแล้วกันเนาะ พอ น้องเนี่ยเป็น sugar ที่ไม่ค่อยเหมือนตัวอื่นๆที่เราเลี้ยงเท่าไหร่ก็คือ เอ่อตอนนี้มีสามตัว แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวแรกเลยที่เลี้ยง นิสัยดี ไม่เคยกัดใคร ทุกคนรัก น้องมากๆ จนกระทั่ง เราเราทำงาน วันนี้เป็นวันที่เราทำงาน ถ้าเกิดว่าใครได้ดูไลฟ์เราเมื่อวานก็คือเรา เราก็ทำงานนั่นแหละ แล้วก็ พอจบไลฟ์ปุ๊บ วันนี้เป็นวันแรกเลยที่พอจบไลฟ์ปุ๊บก็บอกกับเลขาแล้วว่า เราอยากกลับบ้านแล้วอะรู้สึกเหนื่อยอยากกลับบ้าน ตอนแรกอะจะไม่กลับด้วย บอกว่าอยากเล่น StarCraft ก่อน สักเกมนึงได้ไหมอะเลขาเราบอกเออไปเล่นที่บ้านสิเราบอกอืมอืมก็ได้ ก็กลับบ้านประมาณเที่ยงคืน ซึ่งปกติเราจะออกจากออฟฟิศจริงๆเนี่ยประมาณตีสามตีสองครึ่งตีสามเพราะเราทำงานหนักมากๆเอ่อรอบนี้ก็เลยออกมาแค่ประมาณช่วงตอนเที่ยงคืน ถึงบ้านเที่ยงคืน เที่ยงคืนยี่สิบได้มั้งประมาณเที่ยงคืนยี่สิบประมาณนี้นะ ก็กลับมาเนี่ยก็เอาอาหารไปให้กับชูก้าปุ๊บปรากฏว่า เอ่อน้องๆที่อยู่ในบ้านเนี่ยก็ช่วยกันให้อาหารชูก้าเนี่ยซึ่งมีอยู่สามตัวตอนนี้แต่ว่ามีน้องเนี่ยที่ ดูหมดแรงดูแบบตอนแรกนึกว่าหลับไงพอไปสะกิดปุ๊บปรากฏว่า แกป่วยจริงๆก็คือไม่ขยับไม่มีแรงเห็นได้ชัดเลยว่าเหมือนอ่อนแรงมาก ตอนนั้นก็คือคนในบ้านก็เริ่มเริ่มร้องไห้แล้วเริ่มรู้แล้วว่า มันไม่ มันไม่ได้ปกติแน่ๆก็เลย รีบพาเจ้าชูก้าเนี่ยไปที่ โรงพยาบาลสัตว์นะที่แห่งหนึ่งแล้วกันนะซึ่งเขาก็ทำดีแต่ว่าเขาไม่มีหมอเฉพาะทางใครที่ไม่เคยเลี้ยงสัตว์พวกนี้จะต้องรู้เอาไว้ก่อนว่าหมอที่จะรักษาสัตว์พวกนี้ได้เนี่ยเขาเรียกว่าหมอ exotic หรือว่า หมอสัตว์พิเศษเช่นพวกกระต่ายกระรอกชินชิล่าหรือว่าแม้กระทั่ง sugar glider ถ้าเป็นหมอหมาหมอแมวเนี่ยเขาจะทำพวกนี้ไม่ได้ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยโรงพยาบาลนั้นก็ ช่วยเหลือเบื้องต้นด้วยการให้ออกซิเจนซึ่งมันดูดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แต่ เราก็เนื่องจากว่าเขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะ admit ได้อะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยสุดท้ายต้อง เอากลับมาที่บ้านตอนนั้นเป็นเวลาเที่ยงคืนสี่สิบ ประมาณเที่ยงคืนห้าสิบ ก็ระหว่างนั้นเนี่ยเราทุกคนก็โทรหาทุกโรงพยาบาลเลยที่มีอยู่ใน Google ทุกอันเลยที่บอกว่ามีคลินิกสัตว์พิเศษ เรามั่นใจว่าเราโทรไม่ต่ำกว่ายี่สิบที่ นะเราไม่พลาดพิงโรงพยาบาลแล้วกันแต่ว่าแต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจะไม่มีหมอที่จะรักษาได้ เลย เพราะว่าหมอกลับบ้านต้องรอตอนเช้าคือตอนนั้นประมาณตีหนึ่งแล้ว ตีหนึ่งตรงก็รู้สึกแบบ น้องก็อาการไม่ดีเลยรู้สึกแบบน้องมันน้องหายใจแบบไม่ได้อะ รู้สึกเลยว่าเหี่ยวเหี่ยวหมดแรงคือยังไงก็ไม่ปกติแต่ก็มีขยับซ้ายขยับขวาได้บ้างในบางครั้งซึ่งเราก็คิดว่าเราจะลุ้นดีไหมลุ้นว่าให้ไปหาหมอจริงๆอีกทีนึงเนี่ยตอนสักเจ็ดโมงเช้าเลยดีกว่าหรือว่าเราจะทำยังไงดี ก็เดินเข้าไปอาบน้ำอาบน้ำเนี่ยอาบอย่างเร็วเพราะว่าจิตใจเนี่ยไม่นิ่งเลยใช้เวลาประมาณไม่น่าเกินห้านาทีผมเผ้าไม่ได้สระ เดินออกมาปุ๊บ นอนลงบนเตียง ตอนนั้นประมาณตีหนึ่งสิบ ห้าน่าจะไม่เกินนี้ เลื่อนมือถือดู โพสต์ลงไปในกลุ่มชูก้าว่าตอนเนี้ยแบบชูก้าเราหายใจไม่ออกจะต้อง หาหมอได้ที่ไหนบ้างก็ list รายชื่อกันมาเต็มไปหมดนะดุจก็โทรไปทุกอันปรากฏว่า ไม่มีที่ไหนเลยที่มีหมอ จนกระทั่งเราเนี่ยเลื่อน เลื่อนมือถือไปเรื่อยๆ ไปเจอหมอคนหนึ่ง ชื่อหมอแกมมา เราสารภาพเลยว่าเราไม่เคยได้ยินชื่อหมอคนนี้มาก่อนแต่หลังจากที่ไปเจอหมอคนนี้บอกเลยว่าเก่งมากแต่เดี๋ยวค่อยว่ากันว่าเก่งยังไง ตัดสินใจโทร เพราะว่าเขาชื่อเลยว่าโรงพยาบาลสัตว์ เอ็กซอติก เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เรารู้สึกว่าเนี่ยเรามองไปทางขวาเราเจอน้องที่กำลังหายใจโรยริน ไม่ขยับแล้ว แต่ก็ยังหายใจอยู่นะ แล้วก็มีเบอร์นี้ ตัดสินใจว่า ถ้าไม่โทร ถ้าไม่โทร มันก็ไม่มีอะไรดีไปกว่านี้ วัดใจเลยละกัน กดโทร ปรากฏหมอแกมมารับ รับปุ๊บ แล้วก็บอกว่าอาการเป็นยังไง เราก็ให้เลขาเล่า มันหายใจไม่ออกอย่างนั้นอย่างนี้ หมอบอกโอเค เคสนี้ฉุกเฉิน รีบมาหาผมเลย ณ เวลานั้นคือตีสาม ตี เอ้ย ไม่ใช่สิ ตีสอง ประมาณตีสองละ เกือบเกือบตีสอง เรียกแท็กซี่ นะ เรียกแท็กซี่ไป จากบ้านเรานะ อยู่ตรงตลิ่งชัน ไปถึงอ่อนนุช สามสิบเจ็ด ถึง สามสิบเก้า นะ อยู่ตรงกลางพอดี ระหว่างทางที่ไปเนี่ย มันคือช่วงเวลาที่บีบหัวใจมาก เพราะว่าน้องเนี่ยเริ่ม หายใจไม่ค่อย ไม่ค่อยได้ละ และในที่สุด มันก็กัดมือเลขาเรา ปุ๊บ น้องเนี่ยกัดมือเล เลขาเรา เพราะ เพราะเลขาเรากับน้องจะ จะสนิทกันมาก คือรักกันมาก กัดปุ๊บเนี่ย หลังจากนั้นน้องก็ไม่หายใจ ทันทีเลย เหมือนเขาพยายามจะส่งสัญญาณบอกครั้งสุดท้ายว่าเขาไม่ไหวแล้ว เรานี่แบบ แล้วนั้นเลขาเราก็แบบ แบบเหมือนกับ เหมือนมีกรีดร้องขึ้นมานิดนึงว่าแบบ เฮ้ยน้องอย่าเพิ่งหลับอะไรอย่างเงี้ยแบบ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย คุณรู้ป่าวว่าตอนที่วินาทีที่น้อง น็อกไปเนี่ย คือคลินิกหมออยู่ตรงข้างหน้าเราอะ หน้าเรา นั่นแปลว่าน้องหยุดหายใจ ก่อนถึงคลินิกประมาณหนึ่งนาที คุณฟังเลขไม่ผิด หนึ่งนาที เรารีบวิ่งไป ลงรถตรงนั้น แล้ววิ่งไปที่คลินิกอย่างเร็วมาก ในขณะที่น้องหยุดหายใจไปแล้ว หมอแกมมาก็เปิดประตูอย่างเร็ว แล้วก็รีบวิ่ง ทุกคนรีบวิ่งไปที่ห้อง เอ่อ ห้อง ห้องฉุกเฉิน หมอใส่ออกซิเจนเข้าไปทุกอย่างเข้าไป คือน้องไม่หายใจแล้ว หมอเอา เขาเรียก stethoscope ใช่ไหม ไอตัวฟังเนี่ย ฟัง บอกว่าน้ำท่วมปอด เกิดจากการเป็นหวัด แล้วน้ำก็ท่วมปอด ตอนนี้เนี่ย คืออยู่ได้ด้วยออกซิเจน คือ โห ตอนนั้นคือทุกคนแบบร้องห่มร้องไห้แล้ว เรา เราไม่ได้ร้องหรอก แต่เรารู้สึกแบบ เราก็รู้สึกในใจนะ ไม่ใช่เป็นคนไร้ ไร้ความรู้สึก แต่ว่า เป็นคนที่ผ่านเรื่องร้ายๆมาเยอะในชีวิตก็ ถือว่าเก็บอาการได้ระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้แปลว่าไม่เสียใจ คือจริงๆเสียใจมาก แล้ว ก็ หมอก็ใส่เครื่องชีพจรวัด ชีพจรเดินนะหมายถึงว่าหัวใจจะเต้น ด้วยออกซิเจนนะแต่ว่าปอดไม่ทำงานน้องหายใจเองไม่ได้ สุดท้าย ยื้อกันอยู่ประมาณเกือบชั่วโมงหนึ่ง นะ ก็ ตัดสินใจกันว่า ชัดเจนแล้วว่า ปอดของน้องไม่ทำงาน ไม่หายใจเอง แต่หัวใจเต้นด้วยด้วยออกซิเจนที่อัดเข้าไป ก็คือ จบตรงนี้ถอดออกซิเจนดีกว่าตอนที่หมอหันมาบอกว่า ปิดออกซิเจนเถอะครับ คือมันทำให้เรารู้สึกแบบ คือคือเลขาเราร้องไห้เลยร้องไห้แบบ เข้าออนเลยอะส่วนตัวเราเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกและอยากจะบันทึกเอาไว้ในวิดีโอนี้ก็คือ เราถามหมอว่าถ้ามาถึง ก่อนสัก ห้านาที น้องจะรอดไหม หมอบอกว่ามีโอกาสรอดแต่วินาทีที่มันถึงมือหมอแล้วเนี่ย คือน้องหยุดหายใจไปแล้วประมาณ เกือบเกือบหนึ่งนาที คุณรู้เปล่าว่ามันเป็น หนึ่งนาทีที่ โคตรทรมานเป็นหนึ่งนาทีที่ รู้สึกว่า ความหวังอยู่ข้างหน้าหมออยู่ตรงหน้า แต่ว่าหนึ่งนาทีที่ ที่เรายังไปไม่ถึงอ่ะ แค่หนึ่งนาทีอ่ะไม่ถึงด้วยเราว่าไม่น่าเกิน สามสิบถึงสี่สิบวินาที มัน ก็จบแล้วเรื่องนี้ก็คือ น้องก็เสียชีวิตไป เรื่องนี้มันสอนให้เรารู้ว่า ต้องบอกว่าที่ที่มาเก็บบันทึกความทรงจำเพราะว่า วันเนี้ย เมื่อตอนเย็นแม่แม่ของเราเนี่ยโทรมาบอกว่า วันเสาร์เนี่ยว่างไหมอยากจะ พาไปกินข้าวที่นั่นที่นี่ เราก็เพิ่งปฏิเสธไปว่า ม้าไม่ว่างจริงอ่ะขอทำงานได้ไหมพอดีมีงานอยากจะทำให้มันเสร็จ จริงๆอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งมามาม่าก็ดูดูเสียใจที่เราไม่มีเวลา ตอนนั้นน่าจะสักสองทุ่มก็คือปฏิเสธไปจริงๆเขาชวนแต่เช้าแหละแล้วก็โทรมา confirm ตอนสองทุ่มแต่ว่าเราปฏิเสธ ตอนเที่ยงคืนก่อนที่เราจะกลับบ้านเออตอนที่ระหว่างนั่งรถกลับบ้านนี่แหละก่อนที่จะไปเจอน้องว่าไม่สบายเนี่ย แม่ก็โทรเข้าเครื่องเลขาเราแล้วก็ถามว่า เขาเนี่ยจะทำธุระให้เสร็จสักบ่ายสองในกรุงเทพแล้วเราว่างหรือยังเขาจะแวะไปรับเพื่อพาเราไปทานอาหารร้านนั้น เราก็เพิ่งปฏิเสธไปว่า ไม่ไปอะมาคือขอทำงานก่อนดีกว่า แล้วมาม่าก็บอกว่า อืม เอ่อโอเคเอาเงินก่อนละกันทำไปก่อนไม่เป็นไรเที่ยวกันวันหลังก็ได้ คือ คือคำว่า เที่ยวกันวันหลังก็ได้เนี่ย มันดูแล้ว มันดูแล้วแบบ อาจจะเป็นเรื่องแบบ เฮ้ย ถ้าฟังผ่านๆมันก็เหมือนคำทั่วไปเนาะ เออ เที่ยววันหลังก็ได้ แต่ว่าพอ พอมาเจอเหตุการณ์ ของชูก้าหรือว่าน้องวันนี้เนี่ย ไอ้คำว่าเที่ยววันหลังก็ได้อะ มันอาจจะไม่มีแล้วก็ได้ใช่ปะ ถ้าเกิดพรุ่งนี้มันไม่มีอะ ถ้าพรุ่งนี้มัน มันไม่มี ถ้าเราเลือกงานก่อน ที่จะ เลือก ครอบครัว มัน แล้วถ้ามันเกิดอะไรที่เราแก้ไขไม่ได้เนี่ย วันนี้เราจะรู้สึกยังไง เข้าใจปะ คือเราแค่อยากบันทึกวิดีโอนี้ไว้เพื่อ เพื่อถามตัวเองไว้ว่า ในช่วง ห้าหก ปีที่ผ่านมาที่เราพยายามต่อสู้กับ ทุกๆอย่างในชีวิต มาตลอดเนี่ย ทุกคนทำงานเพื่อเงินอยู่แล้ว ทุกคน ทำงานทุกอย่างอ่ะ ก็เพื่อเงินอยู่แล้ว แต่ว่า เรามีเงิน มากมายมหาศาลไป แต่ว่า เราไม่มีเวลาให้ครอบครัวเลยเว้ย แล้วถ้าเราไม่มี ถ้าเราไม่มีโอกาสนั้นแล้วล่ะ คำถามที่เราอยากจะถามกับตัวเองแล้วอยากจะ ใช้คลิปนี้เตือนความจำเราก็คือ คุณคิดดูด้วยว่าชูก้าแค่หนึ่งนาที ที่เราไม่ถึงคลินิกแค่หนึ่งนาทีอะ ถึงกับตายเลยนะ มันแก้ไขอะไรไม่ได้เลย เราวันนี้เราเข้าใจคำว่า นาทีเดียว ก็สายเกินไป คือมันเป็นคำที่ ที่ใช่ แล้วเลขาเราก็โทษตัวเองว่าวันนั้นที่พาสัตว์ไปหาวันก่อนหน้านี้ถ้า ที่พาสัตว์ตัวอื่นไปหาหมออ่ะน่าจะพาไปหมดทุกตัว จะได้รู้ว่าเขาเป็นหวัดจะได้ไม่เป็นแบบนี้ ทุกคนมีแต่คำว่า รู้งี้ ถ้าวันนั้น ต่างๆมากมายมัน เราไม่ทำแบบนั้นเราไม่ทำแบบนี้วันนี้ก็คงไม่เป็นแบบนี้เนาะอะไรเงี้ยคือถ้าวันนี้เราพูดอะไรไม่รู้เรื่องก็ต้องขอโทษด้วยท่านผู้ชมคือ เราแค่อยากจะบอกว่า คือเราทำงานกันแบบ เพื่ออะไรกันแน่ เราสู้กัน ห้ำหั่นกันแทบเป็นแทบตาย ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าเราต้องต่อสู้กับทุกอย่างเราคงไม่ต้องเล่าเรื่องนี้เยอะ เราห้ำหั่นกันแบบเอาเป็นเอาตายกันแบบ แทบจะฆ่ากันเพื่อ เพื่อตำแหน่งเพื่อชัยชนะเพื่อตัวเลขเพื่อสถิติ แล้วก็เพื่อทุกอย่าง แต่ว่าเรา ใส่ใจครอบครัวน้อยเกินไปเรารู้สึกว่า เรามีเวลาให้ครอบครัวน้อยมาก ทุกครั้งที่คุณแม่อยากจะไปไหนหลายๆครั้งเรามักจะบอกว่ามาขอทำงานก่อนได้ไหมมีงานจ้างเข้ามา มาเดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยทำได้ไหม มีงานจ้างเข้ามาเขาจ้างเราไปทำนั่นเขาจ้างเราไปทำนี่ ทุกครั้งอามาก็จะใช้คำพูดว่า ไม่เป็นไรลูกเอาเงินก่อน กับแม่ เดี๋ยวค่อยเที่ยววันหลังก็ได้ อันนี้คือสิ่งที่แม่เราพูดมาตลอด แต่ว่าวันนี้เหตุการณ์วันนี้ปุ๊บมันทำให้เรานึกภาพย้อนไปเลยว่า หกเจ็ด ปีที่ผ่านมาที่เราทำงานอย่างหนัก เราปฏิเสธการไปเที่ยวกับแม่ น่าจะเกินหนึ่งร้อยครั้ง เราว่าเกินหนึ่งร้อยครั้ง รู้สึกแบบ รู้สึกตัวเองเป็นลูกที่ ห่วยแตกมาก เพราะว่าแม่ก็ไม่มีคุณพ่อ หมายถึงว่าคุณแม่ก็เลิกคุณพ่อ แม่ก็ไม่มีใคร แม่ก็มีแต่เรา แม่มีแต่เรา มีแต่พี่ชายเรา แต่ว่าการปฏิเสธแม่เกินหนึ่งร้อยครั้งใน ห้าหก ปีนี่ เป็นความอัปยศในชีวิตที่สุด เท่าที่เรา จะสำนึกได้ในวันนี้เลยอะ รู้สึก เป็นลูกที่ ไม่ดีพอ เราเชื่อว่าวันนี้ชูก้าไกลเดอร์ที่ชื่อน้องที่เรารับเลี้ยงมา เพื่อที่จะเอามาเป็นเพื่อน ในวันนั้นเนี่ย น้องไม่ น้องไม่ได้เสียชีวิตฟรีๆน้องทิ้ง ทัศนคติทิ้งความรู้สึก แบบเนี้ยที่เรามาพูดกันวันเนี้ยไว้ ไว้ข้างหลัง แล้วเราก็อยากจะเอาความรู้สึกเนี้ย มาบอกคน ทุกคนที่อาจจะได้แวะเข้ามาดูคลิปนี้ ไม่ว่าเขาจะชอบคลิปนี้หรือไม่ ไม่ว่ามันจะมีประโยชน์หรือไม่ เราไม่รู้ แต่สิ่งที่เราเรียนรู้วันนี้คือ ถ้าเรา ทำงานเพื่อเงินจนลืมไปว่า ลึกๆแล้วเราก็ยังมีครอบครัวที่เราต้องดูแล มีคุณแม่ ที่เคยดูแลเราตั้งแต่เด็ก แต่เรากลับปฏิเสธท่านแบบ เป็นร้อยๆครั้ง น่าจะเกินอ่ะบอกตรงสารภาพ เกิน น่าจะเกินร้อยครั้ง น่าจะสัก สองถึงสามร้อยครั้งน่าจะได้ เพื่อแลกกับคำว่าขอเอาเงินก่อน ขอเงินก่อน ซึ่งก็ไม่ผิดหรอก แต่สามร้อยครั้งมันก็จะดูเยอะไปหน่อย ถ้าสัก สิบยี่สิบครั้งมันอาจจะไม่รู้สึกแย่เท่านี้ก็ได้ นี่มันมันเยอะมากๆ แล้วก็ต้องยอมรับว่าหลายๆครั้งก็ บางทีก็ เห็นแก่เงินมากไปหน่อย จนลืมไปว่ามีคุณแม่ต้องดูแล คุณแม่ก็ไม่มีคุณพ่อ มีแต่เราแล้วก็ ไม่ได้ดูแลมากพอ ก็ใครที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่ให้ดูแลอยู่ก็ ใช้โอกาสนี้ และจำคำพูด ที่เราพยายามจะเน้นเอาไว้ว่า คำว่าหนึ่งนาทีก็สายเกินไป คุณไม่รู้หรอกว่ามันจะเกิดกับคุณวันไหน หรือว่าเรื่องอะไร แต่วันนี้เราเข้าใจแล้วว่า หนึ่งนาทีที่สายเกินไปที่ที่น้องป๊อกไปก่อนจะถึงคลินิกแค่อยู่ตรงหน้าเนี่ยหนึ่งนาทีเนี่ย เปลี่ยนจากรอด เป็นไม่รอด ความเป็นกับความตายห่างกันแค่หนึ่งนาที หมอบอกว่าถ้ามาก่อนน้องจะน็อก ต่อให้มากเร็วกว่านี้แค่หนึ่งนาที ก็มีโอกาสรอด สำหรับวันนี้ ก็อยากจะบันทึกความทรงจำไว้เพียงเท่านี้คุณผู้ชม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู ขอบคุณทุกคนที่รับชมกัน ไม่มีอะไรจะบอกมากไปกว่า อย่าลืมดูแลคนที่คุณรัก ไม่ว่าเขาจะเป็นใคร เพื่อน พ่อแม่พี่น้อง สัตว์เลี้ยง ปู่ย่าตายาย เพื่อนร่วมงาน หัวหน้า หรือใครก็ได้ อย่าให้คำว่าหนึ่งนาทีก็สายเกินไปมันเกิดขึ้นกับคุณ ก็แล้วกัน ไม่เจอกับตัวเองก็คงไม่เข้าใจ ขอบคุณทุกคนมาก วันนี้น้องได้สอนให้เราเป็นคนที่มีสติมากขึ้น พรุ่งนี้จะไปเที่ยวกับแม่ สัญญา เดี๋ยวจะเอาวิดีโอมาให้ดูด้วย ขอบคุณทุกคนมาก สวัสดีครับ